สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับพวกเรานะครับ เติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการจัดตัวใน แฟนตาซี พรีเมียร์ลีก สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะครับ ก็ สัปดาห์นี้ มีโปรแกรมทีมชาติมาคั่นนะ ก็จะมีหลายๆทีมเหมือนกันที่จะไม่ได้ใช้ผู้เล่นตัวจริง ทำการแข่งขันในในในสุดสัปดาห์นี้ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ผมยังมาแนะนำทีมเพื่อนๆสองทีมเช่นเดิมนะครับ ก็คิดว่าสองทีมที่นะเพื่อนๆเนี่ย น่าจะมีประโยชน์พอสมควรในสัปดาห์นี้เลยนะครับอ่าเริ่มที่ทีมที่หนึ่งก่อนของผมก่อนเลยนะครับ ทีมที่หนึ่งของผม อ่าก็ เลือกเลือกแนวรับก่อน แนวรับเนี่ยผมเลือกแนวรับจากเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันเนี่ยมีโปรแกรมเล่นในบ้าน วันมันเป็น Monday Night นะ เจอกับเบอร์ลี่ ซึ่งเอเวอร์ตันตั้งแต่ได้ราฟาเอลเบนิเตสมาเป็นผู้จัดการทีม ดูดีดูดีเกมรูปเกมเป็นทรง เกมรับถ้าไม่เจอจังหวะยากจริงๆก็ ไม่ค่อยพลาด แรกๆอาจจะมีการหลุดๆกันบ้าง แต่พอช่วงหลัง เห็นได้ชัดเลยว่าเอเวอร์ตันเล่นเล่นได้ดีเล่นได้ดีผิดหูผิดตา จากฤดูกาลก่อนๆที่แล้วมาเลย เพราะฉะนั้นแนวรับสองตัวของเอเวอร์ตันที่ผมเลือกมาก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดกับแบ็กนะก็เป็นลูกาดีน แนวรับทีมที่สองที่ผมเลือกมาที่แรกผมมั่นใจนะก็คือลิเวอร์พูลมั่นใจมากเลย ว่า แม้จะเจอเกมยากไปเยือนลีดแต่ผมมองว่าเก็บ clean sheet ได้ เพราะแนวรับของลิเวอร์พูลเล่นลงตัวมากเล่นดีมากๆพอแต่ทีนี้มีมีปัญหาตรง มีโอกาสที่ฟาบินโญจะไม่ได้เล่น แล้วก็ ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์อาจจะไม่ได้ลง ทีนี้ก็ยังชั่งใจอยู่ทีแรกว่าจะเอาออก แต่พอมองภาพรวมของลิเวอร์พูลแล้ว ก็ยังยืนพื้นและยังตัดสินใจนะครับที่ยังเลือกลิเวอร์พูลเหมือนเดิม ก็แนวรับสองตัวของลิเวอร์พูลผมเลือกแบ็กสองฝั่งเลยเป็นแอนดรูว์โรเบิร์ตสันกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมีโอกาสได้คะแนนจากแอสซิสต์ด้วย และก็ยังเชื่อว่าลึกๆมีโอกาสพอสมควรเหมือนกันนะที่ลิเวอร์พูลจะเก็บ clean sheet ได้ ลิเวอร์พูลเนี่ยผมเลือกมาสามคนนะครับเลือกสองตัวเป็นแบ็ก มาจากอ่าแบ็กแล้วสองตัวแล้วก็ยังเลือกกองกลางอีกหนึ่งตัวคือดิโก้โชตา ถ้ากับลิเวอร์พูลผมเลือกมาสามตัว แล้วก็ทีมที่สามที่ผมเลือกมาคือ Wolverhampton Wanderers นะครับ คือ Wolves เนี่ย เล่นมาสามนัดแพ้ ศูนย์หนึ่ง ทั้งสามนัดเลย รูปเกมการเล่นของ Wolves ผมถือว่าเล่นดีประมาณหนึ่งใช้ได้เลยนะครับ เพียงแต่ที่ผ่านมาสามนัดที่เขาแพ้เราต้องไปเจาะลึกรายละเอียดด้วยว่าสามนัดที่ผ่านมาเขาเจอใครบ้าง <coughs> ซึ่งสามนัดของ Wolves เนี่ยเขาเจอเลสเตอร์ เจอสเปอร์เจอแมนยูถือว่าเป็นทีมกลุ่มลุ้น top four ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้วูฟ ได้ออกมาเล่นในบ้านเจอวัตฟอร์ด ผมมองว่า ถ้าต่อยอดรูปเกมจากสามนัดมาได้ มีโอกาสที่พวกเขาจะ พังประตูได้ ก็วูฟผมเลือกมาสองตัวนะครับ เลือกกองกลางกองกลางเนี่ยผมอาจจะแปลกๆนิดนึงคือเลือก Daniel Podence คือวูฟเนี่ยมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์เกมรุกดูดีจริงแต่ จบสกอร์ไม่ได้หาคนมาจูนกับลาอูคิมิเนสไม่ได้นัดล่าสุดที่แพ้แมนยู Daniel Podence เปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองได้ลงเล่นแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ในเมื่อเกมรุกมันดีก็สร้างเกมได้ดีแต่ยิงประตูไม่ได้น่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น บางตำแหน่งในแนวรุกนะครับผมก็เลยเลือกแนวรุกของวูฟก็คือเลือก Daniel Podence กับลาอูคิมิเนส ทีมต่อมาในแนวรุกที่ผมเลือกมาก็คือแนวรุกจากอาร์เซนอล อาร์เซนอลเนี่ยมีโปรแกรมเล่นในบ้านเจอนอริชซิตี้ ก็ คิดว่ายิงคิดว่าชนะมันต้องมาอาร์เซนอลเนี่ย มันเป็นทีมใหญ่ทีมนึงมันจะมาแพ้หลุดลุ่ยทุกนัดทุกนัดทุกนัด มันก็คงจะไม่ใช่มันต้องมีจุดเปลี่ยนเกมสักเกมหนึ่งผมคิดว่าโอกาสเปลี่ยนเกมนี้ค่อนข้างสูง ซึ่งนอริชก็ไม่ได้มีแนวรับที่ดีอะไรมากมายนะครับ มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะพังประตูได้ ทีนี้เราต้องมาเลือกแนวรุกอาร์เซนอลว่า จะเลือกใครนะครับ คือผมเนี่ย พอเห็นโปรแกรมอาร์เซนอลเจอนอริชผมคิดแล้วผมจะเลือกอาร์เซนอลเราก็เลยมาเจาะลึกในรายละเอียดตัวผู้เล่น <coughs> ผมมองว่า สัปดาห์นี้ผมมีนักเตะสองคนของอาร์เซนอลที่ควรจะเป็นตัวจริง และน่าจะทำผลงานได้ดีก็คือกองกลางอย่างนิโคลัสเปเป้แล้วก็กองหน้าอย่างอเล็กซองลากาซัต เหตุผลที่ผมเลือกสองตัวนี้เพราะอะไรเพราะ ในขณะที่แนวรุกคนอื่นๆของอาร์เซนอล มีอาการบาดเจ็บบ้างเดินทางไปเล่นทีมชาติ อย่างโอบาเมยองเนี่ย ก็ผมก็ชอบนะแต่ปัญหาคือโอบาเนี่ยเดินทางไปเล่นให้กาบองวันที่หกกลับมา สภาพความฟิตเป็นยังไงไม่รู้แต่นิโคลัสเปเป้กับอเล็กซองลากาซัต นักเตะสองคนนี้ค่าตัวรวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านนะ แล้ว สิบกว่าวันที่ผ่านมา พวกเขาไม่มีแมตช์ลงเล่น ได้พักอย่างเต็มที่มีเวลาซ้อมกับทีมค่อนข้างเยอะ ถ้าผมเป็นอาร์เตต้าผมจะต้องเลือกนักเตะสองคนนี้ลงเล่นนะครับในเมื่อสภาพร่างกายฟิตพร้อมกว่าคนอื่นคุณจะไม่ให้เขาลงเล่นเลยเหรอจะไม่ให้เขาเป็นตัวจริงเหรอ ผมจึงเชื่อว่านิโคลัสเปเป้กับอเล็กซองลากาเซตจะได้เป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับ แล้วก็มาถึงแนวรุกทีมสุดท้าย ผมเลือกแนวรุกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็เลือกกองกลางมาหนึ่งคนแล้วก็เลือกกองหน้ามาหนึ่งคน กองกลางที่ผมเลือกมาคือเมลสันกินวูดส่วนกองหน้าเป็นเอดิสันคาวานี่ เหตุผลที่เลือกสองตัวนี้เหมือนกับเหตุผลที่เลือกนิโคลัสเปเป้กับอเล็กซองลากาเซตของอาร์เซนอลแบบเดียวกันเลย คือกินวูดกับคาวานี่ มีเวลาซ้อมกับทีมอย่างเต็มที่ไม่ได้เดินทางไปเล่นทีมชาติที่ไหน ยังไงผมก็คิดว่าเป็นตัวจริงผมค่อนข้างมั่นใจว่าสองตัวนี้จะได้เป็นตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่แมนยูเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลผมยืนพื้นสองตัวนี้เลยเป็นนักเตะตัวจริงแล้วมีโอกาสทำคะแนนได้สูง เพราะฉะนั้นทีมแรกของผมที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับมาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด กองหลังสามคนเป็นลูกาดีนเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางสี่คนเป็นดิเอโก้โชโกตาแดเนียลโพเดน นิโคลัสเปเป้เมลสันกรีนวูด สามกองหน้าเป็นลาอูคิมิเนสอเล็กซองลากาเซตแล้วก็เอดิสันคาวานี่อันนี้เป็นทีมที่หนึ่งนะครับ ทีมที่สองของผม ก็ กองหลัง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 เนี่ยเลือกเอเวอร์ตันมาเหมือนเดิมเลย สามตัวยืนพื้น ซึ่งระยะหลังไม่อยากจะแหมก็ระยะหลังผมเลือกกองหลังค่อนข้างดีนะก็ในคลิปสองคลิปล่าสุดก็กองหลัง clean sheet ได้ทั้งสองทีมตลอดเลย ผมยังเลือกจอร์แดนพิกฟอร์ดลูกาดีนแล้วก็เพิ่มไมเคิลคีนขึ้นมาอีกคนหนึ่ง คิดว่า น่าจะเอาอยู่นะเจอเบอร์ลี่ แล้วก็กองหลังอีกหนึ่งทีมที่ผมเลือกก็คือเลือกอ่ากองหลังจากบูเบอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับเลือกคอเดอร์คอร์ดี้เมลอ่าเนสันเซเมโดแล้วก็เฟอร์นันโดมาซาว ซึ่งสองตัวหลังเนี่ยเป็นวิงแบ็กก็มีโอกาสได้ลุ้นคะแนนด้วยนะครับในวันที่วูฟ บุกไปเยือนวัตฟอร์ดอันนี้เป็นเซตกองหลัง แนวรุกของผม ก็มาจากสามทีมเหมือนเดิม ทีมแรกที่ผมเลือกมาแนวรุกก็คือเลือกแนวรุกจากลิเวอร์พูลทีมที่แล้วผมเลือกเดโกโชตาทีมนี้ผมเปลี่ยนมาเลือกเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก็เลือกซาร่า มาเข้าทีม แนวรุกทีมที่สองเป็นแนวรุกจากอาร์เซนอลนะครับกองกลางก็ยังคงเลือกนิโคลาเปเป้ ส่วนกองหน้าเปลี่ยนจากอเล็กซองลากาเซตมาเลือกปิแอร์อเมริกโอบามิยอง ซึ่งมองว่าสมมุติ ความฟิตถึงคือต้องบอกว่าโอบามิยองกับโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยเตะพร้อมกันเลยคือทีมชาติของเขาเจอกันเองวันที่หกก็คือกาบองเจออียิปต์เตะเสร็จแล้วเดินทางกลับมาเลยน่าจะถึงอังกฤษวันที่เจ็ดก็ดูว่าความฟิตถึงไหม ถ้าฟิตถึงคู่นี้มีโอกาสทำคะแนนสูงผมก็เดี๋ยวทีมสองผมเลยเลือกคู่นี้มาติดนะครับแล้วก็แนวรุกทีมสุดท้ายของผมเป็นแนวรุกจากแมนยูเช่นเดิมนะครับ กองกลางก็เป็นเมสันกรีนวูดเหมือนเดิม กองหน้าเนี่ยผมเปลี่ยนละ ผมเปลี่ยนทีมที่แล้วผมเลือกเอลสันคาวานี่ ทีมนี้ผมเปลี่ยนมาเลือกเป็นคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งคริสเตียโนโรนัลโดสำหรับผมผมมองว่าเขาน่าจะเป็นตัวสำรองนะ มีโอกาสเป็นสำรอง เปลี่ยนตัวลงมาเล่น อ่า ถ้าตามแท็กติกตามตำแหน่งก็คงจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนกับเอลสันคาวานี่นะ ก็คิดว่า ไม่เสียหายอะไร หรือถ้ารูปเกมแมนยูไม่ดียิงนิวคาสเซิลไม่ได้ เปลี่ยนโรนัลโดมาคู่คาวานี่ในครึ่งหลังยิ่งดีใหญ่เลย มีลุ้นคะแนนทั้งสองทีม คือในส่วนของโรนัลโดเนี่ย ผมมองว่าต่อให้เขาเป็นตัวสำรองลงเล่นครึ่งชั่วโมงหรือ ยี่สิบ นาที คือโรนัลโดเนี่ยประสิทธิภาพของเขาเนี่ย ลงเล่น ยี่สิบ นาที เผลอๆทำคะแนนได้มากกว่าอังโตนี่มาซิยาวลงเล่น สาม นัดซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นโรนัลโด จะตัวจริงหรือตัวสำรอง ผมคิดว่ามีติดไว้ยังไงก็ไม่ตกรถนะครับ ผมผมคิดว่าคนน่าจะเลือกเยอะ แล้วก็ผมคิดว่า มันเหมือนมีอะไรรู้สึกเล็กๆนะว่าโรนัลโดมันมันเปิดตัวทั้งทีนะแต่อย่างโรนัลโดนะเปิดตัวถ้าได้ลงในโอลด์แทรฟฟอร์ดนัดแรก ผมมองว่ามันต้องมีอะไรที่มัน พิเศษสำหรับผมในความคิดส่วนตัวผมนะครับ เพราะนั้นทีมที่สองของผมมาระบบ ห้า สาม สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด กองหลังเป็นลูก้าดีน ไมเคิลคีน คอนเนอร์คอร์ดี้ เนลสันเซมิโด เฟอร์นันโด มาซาว กองกลางสามตัวเป็นโมเมดซาร่า นิโคลัสเปเป้ เมลสันกรีนวูด คู่กองหน้าเป็นปีแอร์อเมริก โอบามิยอง แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปของเติ้ลอู๋ กูรู้ฟุตบอลหน่อยนะครับ แล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ตัวผมเองช่วงนี้ก็โดนกักตัวเหมือนกัน กักตัวได้ ห้าหกวันแล้ว ก็ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆดูบอลให้มีความสุขสนุกสนานนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ